สวัสดีค่ะสำหรับคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ โดยผ่านที่ไหนก็แล้วแต่ วันนี้เราจะมาสุ่ม skin ใหม่อ่าสุ่มกิจกรรมใหม่ล่าสุดของอ่า League of Legends กันนะคะ โดยที่กิจกรรมนี้ชื่อว่า Comeback Stage ซึ่งก็มีของรางวัลเป็นถึงอ่า Pristic Edition ของ เค ดี เอ เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นของที่ค่อนข้างแรงเอาเรื่องเลยนะ กิจกรรมก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในส่วนของเราเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่นะคะ ที่ถูกดึงดูดมาด้วยกิจกรรม Spirit Blossom หรือว่าเกมจีบสาว แอล แอล ที่ผ่านมานี่เอง เริ่มเล่นประมาณวันจันทร์ที่ผ่านมาวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ปีนี้เลย ก็คือช่วงแรกๆที่เล่นน่ะไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนตัว มาเล่นแรกๆรู้สึกว่าเกมมัน ยากค่อนข้างยาก ยากกว่าพวกเกมในโทรศัพท์ที่เป็น โมบ้า อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆก็รู้สึกแบบอ่าโอเคกับเกมมากขึ้น เข้าใจพวกระบบอะไรพวกนี้มากขึ้น ถึงว่าจะยังไม่ได้ถึงกับว่าเล่นโอเคก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าพอมาวันนี้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่ากิจกรรมมันมาแล้ว แล้วเราก็พอมีงบอยู่ ก็เลยเอางบมาลง แล้วก็จะทำคลิปสุ่มให้ทุกคนที่สนใจในกิจกรรมเนี้ยได้อ่าเอาไปพิจารณาคิดไตร่ตรองว่าแบบควรจะลงทุนกับกิจกรรมนี้หรือเปล่า แต่ส่วนตัวที่คำนวณมาพร้อมกับโปร อาร์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรียกได้ว่า น่าจะค่อนข้างคุ้มค่านะคะ ถ้า เทียบกับอ่าตัวมูลค่าของ skin สำหรับ Pristic อ่า Pristic ที่ พอจะ พอจะ อ่า คือเราเป็นผู้เล่นใหม่ เราไม่ค่อยรู้มูลค่าของ Pristic เท่าไหร่ แต่ส่วนตัวพอคำนวณดูแล้ว เราคิดว่ามันน่าจะคุ้ม ไม่ใช่แค่ skin อย่างเดียว รวมกับตัว อ่า ของรางวัลต่างๆ ที่เราจะได้เพิ่มเติมมาตอนที่เราเล่นด้วย โอเค ทีนี้ก่อนที่จะไปเริ่มสุ่มกัน ขออธิบายเกี่ยวกับ อ่า พวกเงินที่ต้องใช้หรือว่าแบบ อ่า ตัวเลือกที่เราต้องเลือกที่ที่เราแค่เรานะ เราเลือกเติม เพราะคิดว่ามันคุ้มค่าที่สุด เท่าที่เราจะ หามาให้ได้ ในกรณีเฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาเท่านั้น ก็คือใช้ควบคู่กับโปร อาร์ พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ไม่รอช้าไปดูกันเลย โอเค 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 มา ก็คือในช่วงของเวลากิจกรรมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ พี เนี่ย ก็คือจะบวกทางด้านส่วนของโบนัสเพิ่มเติมเข้าไปตั้งแต่ราคา หกสิบสี่ เอ้ย หกสิบเจ็ด เชล เจ็ดสิบห้า เชล หนึ่งร้อยสามสิบห้า เชล แล้วก็ สองร้อยยี่สิบห้า เชล นะคะ โดยตัวเนี้ยจะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา หรือก็คือวันที่ทำวิดีโออยู่ตอนนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลาเที่ยงตรงนะคะ ถ้าเติม อาร์ พี ในราคาประมาณเนี้ย ก็คือจะไม่จำ จะไม่จำกัดจำนวนครั้งที่เราเติมนะ ก็คือเราเติมกี่ครั้งก็ได้ ในส่วนของตัวเลือกเนี้ย เราใช้ บัตร Garena หนึ่งพัน บาท แล้วก็บัตร Garena ห้าสิบ บาท มูลค่าก็ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ก็คือเราจะได้มาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เชล บวกกับอีก เจ็ดสิบห้า เชล เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เชล และตัวเลือกการเติมของเราเนี่ย จะใช้โบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ พี เนี่ยให้คุ้มค่าที่สุด ก็คือเติม สองร้อยยี่สิบห้า เชล หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย เป็นจำนวน เจ็ด ครั้ง ก็คือเดี๋ยวจะคำนวณให้ฟังนะ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง บวก สามสิบแปด จะได้ อ่า เจ็ดร้อยแปดสิบ ประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิด <laughs> เอาเป็นว่า อ่า บวกอีก สองร้อยสามสิบสี่ เนี่ย คือทั้งหมดบวกกันรวมโบนัส โบนัสพิเศษได้ หนึ่งพันสิบสี่ อาร์ พี โดยที่ หนึ่งพันสิบสี่ อาร์ พี คูณกัน เจ็ด ครั้งเนี่ย จะได้ เจ็ดพันเก้าสิบแปด อาร์ พี โดย เจ็ดพันเก้าสิบแปด อาร์ พี ตัวเนี้ย เราเอาไปใช้กับตัวกิจกรรมเนี่ย ประมาณแค่ หกพัน หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย เอง ก็คือเราจะเหลือเศษ อาร์ พี เล็กน้อย ให้เราเอาไปเก็บไว้ หรือว่าจะเอาไปใช้กับอย่างอื่นก็ได้ โดยที่ทำไมถึงต้องเป็น สองร้อยยี่สิบห้า เชล เจ็ด ครั้ง เพราะว่าถ้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เชลไปเลยกับ เจ็ดสิบห้า เชลเนี่ย เราจะได้แค่ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า อาร์ พี เท่านั้นจาก เจ็ดพัน อาร์ พี เพราะว่ามันมี อ่า เพิ่มโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เรียกได้ว่าคุ้มค่า แล้วก็ใช้เงินในมูลค่าเท่ากัน แต่ว่าได้ประโยชน์มากกว่า อ่ะ ก็คือแนะนำประมาณนี้ โดยเราอ่ะเติมไปแล้วเรียบร้อยทั้งหมดไปหกครั้ง และนี่จะเป็นครั้งที่เจ็ด อ่ะ ในรหัสเราเนี่ยขอชี้แจงนิดนึงว่ามันมีทั้งหมด สอง สอง อาร์ พี อยู่แล้ว จากกิจกรรม Spirit Blossom คราวที่แล้วที่เราเติมไป ก็คือเป็น อ่า มือใหม่ที่หมดตังค์ไปกับเกมนี้เยอะมาก โดยที่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันอีกครั้งนึงเนี่ย <laughs> อาจจะเสียเวลานิดนึงนะ เอาเป็นว่าก็คือเราจะไปอ่านกฎกติกากิจกรรมให้เข้าใจกันก่อน ก็คือโดยที่เราจะใช้อธิบายแทนแล้วกัน ก็คือกิจกรรมตัวเนี้ย พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะให้เราเลือก skin skin ที่เราต้องการก็คือเป็น skin โบนัสที่ไม่ใช่ อ่า พลาสติก ก็คือเราจะต้องเลือกมา skin หนึ่งนั่นแหละ เสร็จแล้วเราจะต้องใช้เงิน เก้าร้อย อ่ะ ไม่ใช่ขอประทานอภัยค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อาร์ พี ในการจั่วการ์ดหนึ่งใบ การ์ดนั้นก็จะคือเป็นการ์ดของ เค ดี เอ เนี่ยแหละ ก็คือจะเป็น เค ดี เอ ปกติกับ เค ดี เอ Pristic Edition ขอประทานอภัยถ้าอ่านผิดจริงๆนะคะ พอดีไม่แน่ใจว่า Pris- Pristic หรือว่าอะไรพวกนี้มันอ่านว่ายังไงกันแน่ ถ้าอ่านผิดหรือว่าไม่พอใจแล้วก็ขอโทษด้วยเนาะ ก็คือ อ่ะ เราจะมีตรง เอาเป็น เอาขอประทานอภัย เอาเป็นว่า อ่า ตรงนี้ก็แล้วกัน ในภาพเลยก็คือ มันจะมีอยู่ทั้งหมด สองรูป แล้วก็มีรูป อ่า จริงๆมันจะในเกม ในเกมมันจะเป็นรูปเครื่องหมายคำถาม โดยที่เราต้องจั่วการ์ด แล้วเราจะรู้ว่าการ์ดนั้นน่ะคือการ์ดอะไร โดยที่เราต้องเลือกวางการ์ดในตำแหน่งที่เป็นเครื่องหมายคำถาม ก็คือ ไปอธิบายในเกมดีกว่าเนาะ อ่ะ ก็คือสมมุติว่าเรามี อ่า การ์ด เรามีสองใบแรกอ่ะเป็น อ่า Fistic F น่าจะ Evelyn ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ขอประทานอภัยด้วยถ้าอ่านชื่อผิดหรืออะไรก็แล้วแต่ พอดีไม่ได้ติดตามอันนี้เท่าไหร่ ฟังแต่เพลงอย่างเดียว ไม่ได้ดูเรื่องเนื้อเรื่อง ไม่ได้ดูเรื่องตัวละครอะไรเลย แล้วก็เป็นไคสะเนาะ ก็คือเราต้องจั่วให้ได้หนึ่งในสองใบในแถวเนี้ย เราถึงจะวางลงไปได้ ก็คือสมมุติว่าเราอยากได้อันเนี้ย แต่เราสุ่มได้ อ่า อาริ อะไรเงี้ย เราก็ต้องมาวางตรงนี้นะ เราไปวางข้างบนไม่ได้ ก็คือเราต้องวางให้มันครบตัวเนี้ย ก็คือต้องมีหนึ่งในสองตัวนี้วางไปหกใบ ถ้าเราครบเราก็จะได้ skin ตรงกลาง ก็คือจะเป็นจิ๊กซอว์มาต่อ โดยที่ถ้าเราได้ซ้ำเนี่ย เราสามารถวางที่ตำแหน่งที่เดิมก็ได้ หรือว่าถ้ามันมีสองที่อย่างรูปเนี้ย อ่า มีสองที่ ถ้าเราซ้ำอันนี้ไปแล้ว เราก็ต้อง เรา เรามาวางอันนี้ได้ หรือว่าถ้าเรายังไม่อยากผ่านไป เราอยากได้นี้ก่อน เราก็มาวางซ้ำได้ โดยที่เราจะได้ของรางวัล อ่า เพิ่มอีกหนึ่งครั้ง ก็คือเราจะได้อันเนี้ยสองอัน เข้าใจไหม ก็คือตอนแรกอะมันเปิดให้เป็นตัวของจิ๊กซอว์ส่วนนี้แล้ว แต่ว่าถ้าเราอยากได้อีก เราก็แค่วางเพิ่มไปอีกประมาณนั้น โดยที่เมื่อเราวางครบเนี่ย เราก็จะได้ skin ไปเลย คือ skin ที่เราเลือกนั่นเอง โดยที่จะมี อ่า สิ่งที่พิเศษก็คือทุกๆการจั่วการ์ด ขอประทานอภัยนะคะ อ่า ทุกๆการจั่วการ์ด เอ้ย จั่ว จั่วการ์ด ถูกละ ทุกๆการจั่วการ์ด เจ็ด ครั้งนะ ไม่ใช่ทุกๆการจั่วการ์ดครั้งที่เจ็ด อ่ะ จะได้ หนึ่งร้อย โทเค็นของตัว Spirit Blossom นะคะ แล้วก็ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด จะได้ตัว อ่า ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอาคา อาคา อา อาคาเนะ อา อาคานะ อาคานะออฟนะคะ ห้า อัน แล้วก็ครั้งที่ สามสิบห้า เนี่ย ก็เราจะได้เป็นตัว สกิน เค ดี เอ Christic Edition นะคะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยใช้มูลค่ารวมประมาณ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า แต่ว่าเราเติมมาทั้งหมด หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันเก้าสิบ เก้าสิบแปด แล้วก็บวกกับ สอง ที่มีอีกจะเป็น เอ๊ะ ไม่ใช่ หนึ่งพัน เจ็ดพัน อ่ะ ก็คืออย่างที่เห็นข้างบนนี้ โอเค ทีนี้เราพูดกันมานาน อธิบายกันมานานละ ได้เวลา อ่า แสดงถึงความเข้มที่มีอยู่ในร่างกายมนุษย์เรานะคะ โอเค ก่อนอื่นต้องเลือก skin ก่อน โดย skin ที่เราจะเลือกเนี่ย จะเป็น skin ไหนก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะเหมาะกับผู้เล่นมือใหม่อย่างเราก็คือ เราจะได้แชมเปี้ยนมาเลยด้วย ถ้าเราได้ skin นั้นไป โดย skin โดยทั้งตัวละครและ skin ที่จะเลือกอะมีค่อนข้างเยอะมาก แต่ว่าถ้าจำไม่ผิดก็คือเขาได้อธิบายเพิ่มเติมไว้ว่า อืม ตัว Skin อ่า นี่ skin limited อ่า Mystical หรือเปล่า ไม่แน่ใจ Mystical อ่า Legacy แล้วก็ skin ที่วางขายใน สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย จะไม่รวมอยู่ในกิจกรรม โดยที่ตัวเรา เรา เรานะ จะไม่ทราบเลย เพราะว่าเราเพิ่งมาเล่นแค่เดือนนี้ เราไม่รู้ว่า สาม เดือนที่ผ่านมามีอะไรอยู่บ้าง แต่ว่าเท่าที่เราพอรู้ก็คือ skin อ่า Spirit Blossom เนี่ย ไม่น่ามีแน่ๆแล้ว แล้วก็ในกรณีที่มี skin อยู่แล้วเนี่ย ก็คือเราจะได้เลือก skin อันนี้ตามรายชื่อที่มีให้เลือก หรือว่าจะเป็น Kenmei Off สิบห้า หรือว่า Kenmei Get Back สอง ก็ได้ ก็คือตัวของ อ่า อันนี้เนาะ ของรางวัล ตัวนี้ อ่ะ พวกนี้เราก็ไม่รู้อะไรมากนะ เพราะว่าไม่ได้ติดตามด้วย เอาเป็นว่าของรางวัลมีประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของ อ่า ตัวนี้ รางวัลพิเศษ ไม่ใช่ขอประทานอภัย อ่ะ อันนี้ นี่ นี่ อันนี้ อันนี้ ก็คือรางวัลแจ็คพอต ก็คือทุกการสุ่มการ์ดเนี่ย มีโอกาสได้รับรางวัลแจ็คพอตที่เราสามารถเลือกได้เลย เลือก skin ได้เลย โดยที่ไม่ต้องครบ สิบห้า ครั้งก็ได้ ทีนี้บ่นกันมานานเหลือเกิน นานแบบ นานมากขอไปดูเวลาแป๊บนึง บ่นกันมา สิบ นาที โอ้โห อ่ะ มา เดี๋ยวยังไงก็เริ่มสุ่มกันเลยแล้วกัน เสียเวลาไปนานมากแล้ว สิบ นาทีแล้วนะ มานั่งจะดูเราบ่นอยู่คนเดียว อ่ะ ทีนี้เลือก skin เราตอนนี้คือสนใจหลายๆตัวมาก เพราะว่ามันหลายๆอย่างเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือ skin สำหรับตัวละครที่มีอยู่แล้ว ก็จะไม่เลือก เราจะไปเลือก skin ที่เราไม่มีตัวละครแทน เพราะว่าจะได้ตัวละครไปด้วย โดยที่จุด อ่า น่าสน อ่า ไม่ใช่จุดน่าสนใจ จุดที่มันเป็นจุดเฉพาะก็คือมันจะได้เฉพาะ skin ที่มีราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เท่านั้น สามร้อยห้า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี ก็คือจะเป็น skin แบบไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าราคาจะอยู่ประมาณนี้ โดยที่ ที่น่าสนใจก็คือพวก อ่า นี้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด พวก skin ที่มันเป็น skin ที่วางขายเฉพาะช่วงเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถูกหรือเปล่า แต่เอาไป search แล้วไม่เจอนะ อย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นตัวละครที่อยากได้ ตอนนี้ก็จะมาเลือกนายแล้ว ตอนแรกคิดไว้แล้วนะว่าจะเลือกนะ แต่ว่าเห็น skin อื่นแล้วแบบมันก็น่าสนใจด้วยอะไรเงี้ย สรุปก็คือวันนี้ก็ไม่ได้สุ่มสักที อ่ะ เอาเป็นว่า ตัวที่เล่นมาก่อนหน้านี้ อันนั้นก็ได้มะ ตัวละคร หนักอะ ความสำคัญมากๆ บางตัวละครเราก็ไม่รู้จักเลยเนาะ เพราะว่า อุ๊ย เพราะว่าไม่ได้ดูทุกตัวขนาดนั้น เอาเป็นว่า อืม แต่เอาเป็นว่าละแต่ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเอาอะไรดี ตอนนี้สาวคนอื่นน่าจะเลือกกันไปเสร็จแล้ว แต่ส่วนเราเรานี่ค่อนข้างคิดหนัก เพราะว่าไม่ได้เล่นตัวไหนเป็นพิเศษ แล้วก็ตัวที่เล่นเป็นพิเศษมันมีตัวละครแล้ว ก็เลยอาจจะ อ่ะ เอานี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้ามันไอ้นี่ได้ก็ อืม เลือกกันยาวๆ เอ๊ะ อ๋อ อันนั้นมันอยู่ใน Gemstone ลืม เศร้า สำหรับ skin ที่มีราคาเกิน อ่า สำหรับ skin ที่ไม่ได้มีราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็จะไปอยู่ใน ก็จะไม่อยู่ในนี้นะ เอาเป็นว่า เอานี้ก็ได้มา ตามไอ้นี่เลย เป็น Star Guardian Neko นะคะ มา เริ่มจั่วการ์ดกันหลังจากผ่านมา สิบสี่ นาที โอเค ไม่ต้องแสดงข้อความแล้วกัน ไป การ์ดใบแรกที่ได้คือ โอ้ ก็คือเลือกได้สองอันนี้ ก็คือเราจะว่า เราจะวาง หนึ่งในสองอันนี้อันไหนก็ได้ เอาเป็นว่าวางอันนี้แล้วกัน อ่า ก็ได้ออฟมา จั่วการ์ด ได้เป็นอันนี้มา วางได้ช่องเดียวก็วางช่องนี้ อ่า แล้วก็จั่วอีก ใบที่สาม อืม วางตรงไหนดีนะ อันนี้แล้วกัน เอาเยอะๆก่อน อ่า จั่วครั้งที่สี่ ได้เป็นอันนี้ เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ จั่วการ์ด โอเค ไป ตอนนี้ก็เหลือแค่อันนี้อันเดียวละ เป็นดวงค่อนข้างดีมากเลยนะที่สุ่มไม่ได้ที่เดียวกันเลยอะ สุ่มได้ไม่ซ้ำอะ เพราะว่าถ้าสุ่มได้ซ้ำเราก็ต้องวางที่เดิม แล้วก็จะได้ของเดิมมาอีก โดยที่ยังไม่ได้ตัวละคร ทีเนี้ยถ้าสุ่มได้เป็นไคสะหรือว่า เค ดี เอ ของอาคาริที่เป็น District Edition เนี่ย ก็คือจะได้นิโกะ Star Guardian ไปเลย โอเค อันนี้คือได้ซ้ำ ได้ซ้ำก็คือเราจะวางได้สองอันนี้ ซึ่งส่วนตัวรู้แค่ว่ามันสุ่มได้ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันสุ่มอะไร เอาเป็นว่าเอาอาคานะแล้วกัน เพราะว่าเราสุ่มในเพจได้อาคานะ ทีเนี้ยครั้งที่เจ็ดเราจะได้ตัวหนึ่งร้อยโทเค็นนี้มาด้วย อ่า โอเค เรียบร้อย แค่ เจ็ด ครั้งได้ Star Guardian เนโกะ นี นีโกะหรือเนโกะ ขอประทานอภัยด้วยนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคูณเจ็ดได้เท่าไหร่ ได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ซึ่งราคา skin หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เกินมา สิบ แต่ว่าได้เหล่า อ่า ไอเทมเหล่านี้ซ้ายขวาเนี่ย เยอะมาก แล้วก็ได้ตัวอันนี้ด้วย แล้วที่สำคัญคือได้แชมเปี้ยนด้วย อ่า เริ่มเห็นความคุ้มของกิจกรรมนี้แล้วใช่ไหม อ่า ทีนี้เลือกต่อ เลือกไอสิ่งที่ยากที่สุดคิดว่าจะเป็นการเลือก skin พวกนี้แหละ เอาเป็นว่าอยากได้ โอ้ น้องยูมิแล้วกัน เห็นเป็นว่า support ที่คนที่ที่พอที่จะดูดูมีหน้ามีตาในสังคมอยู่ อ่ะ มา ตัวการ์ด อ่า อันนี้เราเลือกอันนี้แล้วกัน เอ๊ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ถ้าสุ่มอันนี้ได้ก็จะวางช่องนี้ได้ สุ่มอันนี้ได้ วางช่องนี้ได้ โอเค ถ้าเป็นการ์ดที่มัน อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอธิบายตอนที่มันได้แล้วกัน โอเค ทีนี้ วางช่องไหนดีนะ อันนี้แล้วกัน มา ก็อย่างที่เห็นถ้าเราวางช่องไปแล้วมันก็จะขึ้นสีมาเนาะ สุ่มต่อ อ่า อันนี้ สุ่มไปเลยรัวๆ อ่ะ อันนั้นซ้ำไปละ เอาอันนี้แล้วกัน นี้เหลือแค่ไคสะกับ ทีเนี้ยส่วนตัวคิดไม่รู้ว่าอันไหนมันดีกว่ากันระหว่าง แปดสิบแปด โทเค็นกับตัวนี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นขอโทเค็นมาแล้วกัน อืม ได้อันนี้ละ อ่ะ โทเค็นมาอีกรอบมา การ์ด ช่วงนี้ก็เริ่มไอ้นี่ละ เริ่มได้ซ้ำเยอะละ อาจจะต้องพึ่งดวงเยอะนิดนึง โอเค อืม ชิ้นที่สองนี่เรทน่ากลัวมาก ชิ้นแรกนี่มาอย่างไว เราเหลือสองอันนี้เนาะ เป็นไคสะ อืม โอเค จุกอยู่นะ จุกอยู่นะ ยูมิ จุกอยู่นะ ใช้ได้นะเราอ่ะ ออกยากใช้ได้เลย อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ตัวออฟอันนี้มาละ โอ้โห อุ๊ย ยู น้องยูมิออกยากจริงอ่ะ มันออกยากเพราะว่าน้องยูมิหรือออกยากเพราะว่าเป็นไคสะ โอ้ยาก ยากมากอ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ตอนแรกมาคุ้มๆเลย ตอนนี้รู้สึกว่าเราหมดกับน้องยูมิไปเยอะมาก ยังไม่ออกเลยอะ ไคสะ โอ้ โอเคนะ โอเคนะ เอามาให้หน่อย เอามาให้หน่อย <chuckles> อืม รัวๆ รัวๆ อืม ออกยากมาก คนอื่นเป็นยังไงบอกด้วยนะ ไม่คิดว่าไคสะมันจะออกยากขนาดนี้ ยากจริง ยากจริงทุกคน เผลอๆไม่ได้นะเนี่ย ยูมิ โอ้ ครั้งสุดท้ายละ เราจะได้พลิสติกละ ยังไม่ได้เลยอะ ไคสะสองอัน โอ้ โอเค ได้เลือกแล้ว ทีเนี้ย <chuckles> อ่า เมื่อกี้เหลือนะ ไคสะสองอันเลยปะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาอันไหน ส่วนตัวมี อ่า ตัวอาริแล้วที่เป็น เค ดา อ่า เค ดี เอ ไม่ใช่ เค ดา ครับ เค ดี เอ ปกติ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย ลองไปส่องๆมาบ้างแล้ว ส่วนตัวก็ไม่ได้อะไรตัวไหนเป็นพิเศษ แต่ว่าขอเลือกเป็นอาคาริแล้วกัน ยืนยัน โอเค ทีเนี้ย หืม น้องยูมิมันออกยากจริงๆเลย ขออีกสักรอบแล้วกัน อืม ยังไม่ออก โอเค เอาเป็นว่า อ่ะ อันนี้มันก็จะรีเซ็ตกลับมาใหม่ ก็เอาเป็นว่า อ่า ประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่า อาร์ พี หมดเกลี้ยงแล้ว ไม่เหลือ เชลก็ไม่เหลือ เงินในบัญชีก็ไม่เหลือ <chuckles> อ่า ก็คือประมาณนี้ อาจจะน่าเสียดายหน่อย เพราะว่าน้องยูมิสอง อ่า เนาะ ไคสะออกยากมาก ไม่ได้ทั้งสองอันเลย ไม่ได้ทั้งอันเนี้ยเลยอะ คือแบบไม่คิดว่ามันจะออกยากขนาดนี้ในตัวที่สองเนาะ เอาเป็นว่าใครไปลองแล้วได้เยอะกว่านี้ก็บอกด้วยละกัน เอามาอวดกันบ้าง ทีนี้ก็มาดูเรื่องว่าเราได้อะไรมานอกจากตัวของ อ่า เค ดี เอ Akari Pristic Edition กับ Stardian อ่า Star Guardian Nico บ้าง ก็จะอยู่ในนี้ ได้มา พันเจ็ดสิบสาม อื้อหือ ถ้าเก็บอีกนิดนึงนี่สักสองร้อยกว่าๆก็ได้นี่แล้วอะ Spirit Blossom Nemo เนาะ เป็น Pristic Edition อีกอันหนึ่ง หรือว่าเป็นอันนี้ สองพันสองร้อย ได้ทั้งไอคอน ได้ทั้งไอ้นี่เลย ร้อยแต้ม ก็แลกอันนี้มาได้ตัวหนึ่ง สกินหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เผื่อมีโอกาสได้ลุ้นใช้ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Gap Back กับตัว Off เนาะ แล้วก็เอา Off ที่น้อยที่สุดก่อน เปิดอันแล้วกัน อ่า ไม่ได้เล่น ไม่มีตัว ไอ้ Malphite เคยเล่นอยู่ แต่ว่าโอ้วิ่งแข่ง อ่า Fnatic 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 อะไรสักอย่าง ประทานอภัยด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ Zombie Slayer อา อันนี้ไม่รู้ ประทานอภัยอีกแล้ว อ่ะ โอเค ทีนี้เห็นว่าจะเป็นการนาน สุ่มหมดเลย สิบ ครั้ง อา ไป ได้ อีกแล้ว อันนี้ Legacy ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ เป็น อ๋อ True Damage อันนี้ได้มาแล้ว ได้มาตั้งนานแล้วรอบหนึ่ง ส่วน skin skin อ๋อ นี่ซ้ำ โอเค อีก สี่ ครั้ง ลุย Spirit Blossom Ahri โอ้โฮ อยากได้อยู่พอดี อา ก็ถือว่าโอเคอยู่ เยอะมากเลย ชิ้นส่วน skin มาดูแกปแพ็กกันดีกว่า เอาของ Kenmei ก่อน Rebus โอเค อา อันนี้ โซ โอเค อา กัน ต่อไปก็อันนี้ อะฮะ อะฮะ โอเค มีซ้ำกันนิด ๆ หน่อย ๆ แต่ว่าผลถือว่าออกมาโอเคอยู่ ชิ้นส่วน skin เต็มไปหมดเลย โอเค ถ้าจำไม่ผิดก็มีแค่นี้เนาะสำหรับ ที่ได้มา ก็มีโทเค็นกับ skin นิดหน่อย นี้ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะแลก skin ไหนกันบ้าง อันนี้ ได้นะ เอา เอาแน่ ๆ แหละอันเนี้ย โอเค อา เรียบร้อย ก็ผลเท่าที่เห็นก็ ต อ่า ไม่ใช่เท่าที่เห็น ผลก็คือตามที่เห็นเลย ได้ skin มา สาม อัน แล้วก็ได้ตัวละครที่ยังไม่มีมา สอง ตัว แล้วก็ชิ้นส่วน skin อีกมากมายมหาศาล รวมกับตัว Spirit Blossom Token อีกนิดหน่อย ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่พอสมควร ถ้าไม่ไปติด อ่า ตัวไคสะนี่นานเหลือเกิน คิดว่าน่าจะได้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่ว่าก็ถือว่า โอเคแล้ว ได้อยู่สำหรับกิจกรรมครั้งนี้ ใครที่ดวงดีกว่านี้ก็อาจจะได้หลาย ๆ ตัวหน่อยสำหรับหน้านี้เนาะ แต่ว่านี่ติดไคสะ สอง ตัวเลย เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันเป็น ยี่สิบ นาทีหรือเปล่าเนี่ย ยี่สิบห้า นาทีแน่ะ เอาเป็นว่าแค่นี้เนาะ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว โชคดีค่ะ อ้าว